ประเทศที่มีทุนสำรองหลายสุดในอาเซียนกับประเทศที่มีทุนสำรองน้อยสุดในอาเซียนต่างกันแนวใด เดี๋ยวมื้อนี้เราพามาเบิ่งนำกัน สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เนาะมื้อนี้เราจะเว้าถึงประเทศที่มีทุนสำรองหลายสุดในอาเซียน กับประเทศที่มีทุนสำรองน้อยสุดในอาเซียนต่างกันแนวใดเนาะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าทุนสำรองนี้ถือว่าเป็นความสำคัญต่อเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศหลายเลยก็ว่าได้ ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศถ้าเว้าง่ายๆก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงภูมิต้านทานของประเทศนั้นๆต่อปัจจัยหลายๆอย่างที่มากระทบต่อค่าเงิน และเป็นเครื่องชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์ใช้เปรียบเทียบและประเมินความเป็นไปได้ความมั่นคงและเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ ประเทศที่มีทุนสำรองหลายสุดในอาเซียนแม่นประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์เป็นเมืองที่ทันสมัยและเป็นเกาะที่น้อยในอาซีตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศสิงคโปร์มีเนื้อที่เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ตารางกิโลเมตรและมีประชากรอาศัยอยู่ ห้าล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คน มีทุนสำรองอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีพื้นที่ที่จำกัดและมีทรัพยากรธรรมชาติที่น้อย แต่มีความได้เปรียบของสถานที่ของประเทศ เฮ็ดให้สิงคโปร์กลายเป็นบริษัทกลั่นน้ำมันใหญ่อันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกา รายได้หลักของประเทศสิงคโปร์แม่นมาจากการส่งออกน้ำมันและผลิตภัณฑ์กวมเอา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้าที่ส่งออกที่ผลิตอยู่ภายในประเทศ ถัดมาก็แม่นสารเคมี สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์เป็นประเทศที่ได้รับผลสำเร็จโดยผ่านการเปิดเสรีทางด้านการค้า มีความมั่นเที่ยงทางด้านเศรษฐกิจ และมีรายรับแห่งชาติต่อหัวคนสูงเท่ากับประเทศอื่นๆ โดยสี่ประเทศใหญ่ในกลุ่มยุโรป และข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือประเทศสิงคโปร์ และต่อมาประเทศที่มีทุนน้อยที่สุดในอาเซียน หลายคนก็อาจจะรู้นำกันแล้วว่าจะเป็นประเทศลาว ประเทศลาวมีเนื้อที่ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน มีทุนสำรองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรายได้หลักของประเทศลาวที่เป็นตัวนำเงินตราเข้ามาสู่ระบบแม่นการส่งออกพลังงานไฟฟ้าและการท่องเที่ยว ประเทศลาวเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้าเป็นหลักจึงเฮ็ดให้ประเทศลาวขาดดุลการค้าอยู่เป็นประจำ และส่งผลให้สปป.ลาวมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเพียง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฉะนั้นจึงเป็นประเทศที่มีทุนสำรองน้อยที่สุดในอาเซียน เนาะท่านผู้ชมถึงอย่างไรก็ตามประเทศลาวเราก็เล็งใส่การพัฒนาหลายๆด้านและในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ลาวเราจะได้เป็นเจ้าภาพการจัดกองประชุมที่สำคัญหลายๆด้าน และในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ประเทศลาวเรายังเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยว เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวของประเทศลาวเรา และก็จะมีหลากหลายอย่างที่ว่านำเสนออยู่ในประเทศลาวเรา นอกจากนี้ประเทศลาวเรายังมีพื้นที่หลายๆบ่อนที่ว่านักลงทุนเข้ามาสัมปทานเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจด้านนั้นให้มันดีขึ้น หลักๆก็คือการท่องเที่ยวเนาะท่านผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย และสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม